ตอนนั้นแม่เข้าใจคำว่านิพพาน
เข้าใจว่านั่งสมาธิไปเรื่อยๆทะลุฌานขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนิพพานคือสูงสุดไม่เข้าใจอะไรหรอกเข้าใจว่าสมาธิคือต้องนั่งภาวนาคือต้องนั่งเท่านั้น
เข้าใจเหมือนกันเลยค่ะแม่
อ๋อนั่งไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะค่อยๆทะลุเหมือนเหาะฌานขึ้นไปชั้นสูงสุด
แล้วก็จะมีคำถามเหมือนเมื่อวานอะว่างแล้วยังไงต่อ
มันโดยความไม่รู้ พอเราทำสมาธิมากๆเราทำสมถะมากๆจะอาจจะด้วยนิสัยเดิมหรืออะไรไม่รู้แต่ทำปุ๊บมันนิ่งเราไม่ได้กำหนดอะไรเลยเราไม่เคยดูลมเราเถียงกับพระด้วยซ้ำว่าดูลมทำได้แค่สมถะถ้าจะทำมาสมถะแค่กำหนดเอาเลยพูดอย่างนี้จริงๆจะไปหายใจอยู่นั่นไม่พอกินนู่น ปัญญาคือความคิดคิดคาดคะเนคำนวณ วิจัยวิจารณ์ต้องรู้สิอารมณ์นี้เห็นมาจากไหน เห็นอาการเห็นสิ่งต่างๆเข้าใจว่าตัวนี้คือปัญญาคือความรอบรู้เรายึดเอาตัวนั้นเป็นปัญญาแต่ยิ่งเรามีปัญญามากเท่าไหร่ความทุกข์เราก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆมันสวนทางกัน มันสวนทางกันกับคำสอนของพระเจ้าทั้งที่เราบอกเราเดินตามพระพุทธเจ้า เรากับยึดเอาความเห็นเราเป็นหลักเพราะความไม่รู้เห็นไหม หลงคือไม่รู้ไม่รู้ในอะไรไม่รู้ตามความเป็นจริงอาศัยความเห็นของตัวเองเข้าไปในการที่เราฝึกคือมีอะไรเกิดขึ้นมันเข้าไปเป็นเจ้าของความรู้หมดเลยยิ่งคนที่ฝึกสมถะหนักๆจะรู้ดีเวลาจิตมันสงบใหม่ๆนี่มันโอ้โหไม่รู้จะเอาคำไหนมาเปรียบมันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยเจอเป็นสถานที่เป็นความรู้สึกที่เราไม่เคยรู้จักเลยมันอิ่มมันเต็มมันโอ้โหมันเหนือคำบรรยายเราก็รู้สึกว่าเข้าใจว่าตัวนั้นแหละคือที่สุดณตอนนั้นเพราะมันไม่เคยเจอมีความกระยิม
คิดว่าตรงนี้เป็นนิพพานอย่างนี้ใช่ไหมคะแม่หรือเปล่า
ไม่รู้จักตอนนั้นไม่รู้จักนิพพานแต่คือเข้าใจว่ามันสูงสุดเข้าใจว่ามันเหมือนเนี้ยใครทำก็ต้องมาถึงตรงเนี้ยอย่างเงี้ย เพราะความรู้เรามันจะแปลกออกไปจากเดิมมาก เวลาอยู่ด้วยกันกับคนอื่นเนี่ยเวลากำลังสมถะมันหนาแน่นมากๆมันจะออกรู้ภาษาเราใช้คำว่าออกรู้ คือมันไปรู้สิ่งอื่นมันจะไปรู้คือความคิดเนี่ย ก็เป็นพลังงานตัวหนึ่ง พอตัวนี้เงียบ พอตัวนี้นิ่งมันก็ออกไปรับรู้ในคลื่นพลังงานที่เข้ามากระทบซึ่งในการรู้ตรงนั้นเหมือนแพนจะพูดคำนี้อย่างเงี้ยเราจะพูดก่อนเลยในความรู้ตัวนี้เวลามันเป็นเนี่ยไม่มีเจตนาที่จะพยายามรู้อะไรกับมันนะมันจะมีเสียงอยู่ในหัวเราเป็นความรู้สึกขึ้นมาเลย เหมือนโทรศัพท์วางอยู่โทรศัพท์ดังขึ้นทั้งๆที่เรานั่งอยู่ตรงนู้น เรารู้เลยว่าใครโทรมาเราพูดก่อนเลยอย่างเงี้ย
แบบไม่ใช่คาดคะเนใช่ไหม
มันเป็นความรู้สึก มันไม่ได้มีเจตนาจะเดา ไม่ได้มีความรู้สึกขณะหนึ่งขึ้นมาปุ๊บมันบอกไปเลยไม่รู้ด้วยว่าจริงหรือไม่จริงแต่ส่วนใหญ่จริงทีเนี้ยมีครั้งหนึ่งนั่งอยู่ในห้อง ห้องพระที่บ้านกลางวันมองความรู้สึกเนี่ยมันเหมือนเราเห็นออกไปทะลุกำแพงออกไปเหมือนมีคนยืนอยู่หน้าบ้านเป็นผู้ชายสองคนเป็นผู้หญิงหนึ่งคนพอมีความเห็นอย่างนั้นปุ๊บคือหลับตานะ แล้วก็อยู่ในห้องด้วยสงสัยสิ ก็เปิดประตูออกไปดูจริงผู้ชายสองคนผู้หญิงหนึ่งคนแต่ไม่ได้เห็นเป็นไม่ได้เห็นชัดเป็นในลักษณะภาพขาวดำ เราเห็นแล้วก็เห็นตัวกำแพงเนี่ยเหมือนเป็นกระจกมองทะลุออกไป เริ่มอ้าวมันเห็นจริงนี่ว่ะเอาแล้วนะทีเนี้ยเริ่มมีความวิเศษ เริ่มพยายามตั้งใจจะดู พอตั้งใจดูเป็นมั่งไม่เป็นมั่ง <laughs> เพราะอะไร เราลืมสังเกตว่าตอนที่ความรู้ตัวเนี้ยเกิดขึ้น มันเกิดเอง เราไม่ได้มีเจตนาเข้าไปมันเห็นเองมันรับรู้เอง แต่ณตอนเนี้ยเราเหมือนอยู่ดีๆจะพยายามจ้องรู้แผนอย่างเงี้ย บางทีความรู้ที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่มันเป็นความปรุงทีเนี้ย ก็ยึดเอาตัวเนี้ยว่าเป็นความรู้มันจะเกิดขึ้นไม่กี่ครั้งหรอกด้วยอำนาจความสงบเขาถึงเรียกฌานโลกีมันผุบผุบโผล่โผล่มีนะแต่อาศัยจริงๆพอได้กำลังความสงบคือกำลังของความชัดเจนตรงเนี้ยถ้าเราเอากลับมาดูลมกลับมาฝึกสติเห็นไหมเราก็จะเห็นการทำงานของอารมณ์ของความคิดได้อย่างชัดเจนเลยแหละแต่เรากลับไปตื่นเต้นในสิ่งที่มันออกไปส่วนใหญ่ก็จะไปยึดเอาความรู้ข้างนอกว่าเป็นปัญญาทีเนี้ย ยิ่งเวลานั่งหลับตาแล้วเห็นอะไรนึกออกไหมหลับตาเห็นน่ะโอ้โหตาทิพย์ <laughs> มาเจอหลวงตาใหม่ๆเนี่ยแบบนั่งลงปุ๊บนี่แสงฟิวฟิวฟิวเห็นหวยเห็นนั่นโน่นนี่มึงจะยากอะไรอยากเห็นแสงมึงจะไปหลับตาทำไม <laughs> มึงก็เปิดไฟสิ โง่ขนาดนั้นเลยเหรอโอ้โห เรารักษาตั้งนานอะ <laughs> นึกออกไหมเหมือนตีแสกหน้าเพราะเราเอาความวิเศษวิโสไปใส่ เรารู้สึก คนอื่นทำได้ยากเราทำได้เจ๋งอะ เรารู้สึกแบบมันเป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจอะแต่วันหนึ่งหลวงตาบอกว่าโง่ โอ้โหครูบาอาจารย์เลยพลิกหลายๆอย่างให้เราเห็นตอนที่ขึ้นมาอยู่บ่อน้ำพระอินทร์ใหม่ๆบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ยเป็น เดิมทีเนี่ยเขาจะบวงสรวงสายแบบคือคนเจ้าอาวาสก่อนหน้านี้ จะมีภาษาเขาเรียกอะไรนะอิทธิฤทธิ์ เวลาเขาจะทำพิธีอะไรสักอย่างเนี่ยจะต้องทำฌานทำสมาธิอย่างหนักเลยนั่งตากแดดเป็นเดือนน่ะ เพ่งเอาฌานเพื่อออกกำลังตัวเนี้ย เวลาทำพิธีปุ๊บเขาจะจุดเทียนไว้ตรงเหมือนกล้องอย่างเงี้ยประลัมพิธีเหมือนกล้องพี่เอฟเนี่ย วางไว้จุดเทียนไว้แล้ว เจ้าอาวาสนั่งอยู่ตรงเนี้ยเพ่ง เทียนลุกพึบ สาธุ <laughs> นึกออกไหม พอเจอหลวงตาหลวงตาว่ายังไง กูไม่โง่ขนาดนั้น แค่อีจะจุดเทียนเนี่ย ต้องนั่งเป็นเดือนกู5 บาทหลวงตา <laughs> โอ้โห <laughs> มดคำสิวะ <laughs> เราก็เลยเห็นทีเนี้ยอ๋อ เราไปเอาปาฏิหาริย์ ส่วนใหญ่เราไปเอาฤทธิ์ เอาความวิเศษเป็นธรรม คนละเรื่อง หลวงตาบอกว่า ไม่มีใครเก่งเท่าเทวทัตหรอก พูดถึงความมีฤทธิ์ แต่ยังตกนรกอยู่เลย มันเลยทำให้เรากลับมามองตัวเอง ว่าอะไรกันแน่เราทำอะไรกันแน่ สิ่งที่พระเจ้าสอนอะไรกันแน่ทีเนี้ย พอเราเริ่มเห็นชัดในการฝึกการดำเนินการเดินทางของเรา พระเจ้าสอนศีลสมาธิปัญญา นี่คือทางนี่คือมรรค ศีลเราบริบูรณ์ไหม สมาธิที่เราทำ สมาธิเนี่ยมีมิจฉากับมีสัมมา เห็นไหม มิจฉา คืออะไรอ่ะนี่แหละเนี่ย กำลังที่ขาด ที่ปราศจากสติ สัมมาสมาธิคือความรู้ที่รู้สึกตัวพร้อม รู้พร้อม ถึงจะรองรับปัญญาถึงจะเป็นบ่อเกิดของปัญญา ถ้าสมาธิ ที่ขาดสติ ยิ่งหลงได้ลึกซึ้งกว่าอารมณ์หยาบๆเห็นไหม ข้อสุดท้ายมันมีติดฤทธิ์ด้วยนะ ในโพชฌงค์ ละยากได้กว่ากิเลสหยาบๆอีกเพราะความละเอียดของสมาธิ มันเหมือนกับเรารวยอะ ทำไมเราต้องละ มันเป็นความรู้สึกที่ยึดในความยึดถือตัวเนี้ย ในความละเอียดตัวเนี้ย ละยากกว่าเดิมอัตตาตัวตนจะให้กลับมายอมเนี่ยเป็นได้ยากมาก เพราะฉะนั้น มันส่งต่อมันเกื้อกูลซึ่งกันและกันระหว่างทานศีลภาวนาศีลสมาธิปัญญา เวลาเราฝึกให้กลับมาดูที่เหตุนะ ว่าเราหลงเข้าไปยึดอะไรไหม เหมือนเวลาเราถามตัวเองเฮ้ยทำไมเราภาวนามาเนี่ย ทำไมเรายังทุกข์เหมือนเดิมเลย เมื่อใดมีคำถามตรงนี้เกิดขึ้น ทำไมเราไม่ก้าวหน้าเลย ในการภาวนาทำไมเราไม่เหมือนเดิมเลย10 ปีที่แล้วเป็นยังไง ตอนนี้ก็เป็นอย่างนั้นหรืออาจจะหนักกว่านั้น <laughs> กลับมาดูตัวเอง ทานถึงพร้อมไหม เรามีข้อแม้กับการให้กับการเกื้อกูลคนอื่นไหม เรามีข้อแม้กับการทำผิดไหม คำว่าภาวนาเนี่ยเราเจริญสติเต็มที่ไหมเนี่ยดูเหตุเนี่ยถ้าเหตุ3อย่างเนี่ยเรารู้ตัวว่าเราทำเต็มที่แล้ว เชื่อไหมคำถามจะไม่มีเพราะอะไร เมื่อใดที่เราทำสามสิ่งเนี่ยเหมือนเป็นเกลียวเดียวกันแยกออกจากกันไม่ได้มันคืออันเดียวกันละ มีเหตุให้ทำก็ทำทำไปตามเหตุตามปัจจัยผลก็เกิดขึ้นณขณะนั้นเป็นปัจจตังเลย ซื่อตรงมากถึงไม่มีการเป็นอากาลิโกจริงๆ เหตุถูกผลถูกแน่นอนแต่ถ้าผลไม่ถูกต้องมาดูที่เหตุทีเนี้ยต้องมีอะไรผิดพลาดสักอย่าง เนี่ยดูอย่างเงี้ย เราจะไปถามคนอื่นเพื่อให้คลี่คลายความเข้าใจของเราถามว่ามันเป็นไปได้ไหม
ไม่ได้ครับ
เป็นไปได้ยาก
เป็นไปได้ยาก แทบเป็นไปไม่ได้เลยเหมือนเราฟังครูบาอาจารย์เฮ้ย ไม่ถูกจริตนะ เหมือนฟังหลวงตาแรกๆนี่แหละเฮ้ยจักพระเอียง <laughs> เรานี่แหละ จักพระเอียงมาจึกหัวมาจึกเอียงเพราะเราอะไรเราอยู่กับพระที่งดงาม งดงามด้วยจริยวัตรพอมาเห็นหลวงตาไม่ใช่พระอรหันต์ในอุดมคติเราอะ <laughs> ต้องคลุมผ้าสิ ต้องเรียบร้อยสิ ต้องมีสมณะสารูปสิ ต้องสมควรแก่การเป็นพระสิแต่ไอ้ที่นั่งตำหนิอยู่เนี่ยยังไม่ได้บวช <laughs> มันก็ เลยมองกลับมาอ้าวมึงจะมาทำบุญหรือมึงจะมาทำบาปมึงจะมาทำอะไร จะมาหาอะไร จะมาสร้างอะไรเพิ่มให้ตัวเองเริ่มกลับมาเห็นซึ่งแต่ก่อนไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นหรอกแล้วก็เลยเห็นแต่ก่อนเนี่ย เวลาเรากำลังสติเรามันวกกลับมาดูตัวเองใหม่ๆมันจะสะเทือนเข้าไปในหัวใจเราเลยนะเวลามันคิดไม่ดีมันจะโอ้โหเสียดแทง เราก็เห็นโทษเลยว่าแต่ก่อนเราไม่เคยเห็นเราอย่างนี้เลย เราเคยเห็นแต่เรารู้สึกว่าเราไปตำหนิเขาเป็นปกติเป็นปกติไม่เคยรู้สึกผิดเลย รู้สึกว่า สอนเขาด้วยซ้ำ รู้สึกว่าเขาเรียกอะไรอ่ะแก้ให้เขาด้วยซ้ำ แต่เราไม่ได้ดูฐานะเราเลย หลวงตาพูดคำหนึ่งกับเรานะแพน ฐานะตัวเองเนี่ยยังไม่รู้มันจะไปรู้หาอะไรอย่าไปพูดถึงธรรมเลยโอ้โห มัน
แต่ละดอก
เหมือนโดนตีแล้วตีอีกคือมันใช่ เราไปสอนพระเราไปชี้โทษพระชี้ข้อวินัยพระทั้งที่เราก็ไม่ได้เป็นพระถ้าเราเจ๋งจริงมาบวชสิ มาทำอย่างที่ตัวเองพูดสิกล้าไหมทีเนี้ย ไม่กล้า <laughs> ก็ปรารถนาให้คนอื่นดี มีเมตตา อยากให้คนเป็นคนดี ก็อยากที่พูดนี่คืออยากให้หลวงตางดงาม มาใหม่ๆนี่เชื่อไหมหลวงตาดูดบุหรี่นี่รู้ไหมว่ามันไม่ดีเนี่ยเอ้ากูโตขนาดนี้กูจะไม่รู้เหรอ <laughs> แต่กูเนี่ยไม่เป็นมะเร็งมันพูดอย่างนี้แล้วก็จน หลวงตาเลิกสูบได้ไหม ขนาดนั้นเลยนะแพนเชื่อไหมเพิ่นเลิกให้จริงๆหลวงตาเลิกดูดบุหรี่อยู่ประมาณเกือบเดือนมั้งช่วงนั้น หรือจำไม่ได้น่าจะไม่ถึงเดือนพอเพิ่นไม่ดูดบุหรี่โอ้โห นิมนต์ดูดเถอะค่ะ <laughs> เพิ่นน่ากลัวมากเพิ่นแบบ ไม่รู้อ่ะเพิ่นจะเปลี่ยนไปอีกอย่างหนึ่งเลย ช่วงแรกนิมนต์ให้เพิ่นเลิกตอนนี้นิมนต์ <laughs> ก็เลยเห็นว่าโอ้ เราไปยุ่งกับคนอื่นตลอด ไอ้ความหวังดีของเราเนี่ย หวังดีที่เขาไม่ต้องการคือ
เสือก
เสือก
<laughs> เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เราควรหวังดีคือกับตัวเราเองอะไรที่เรามองแล้วว่าเป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่นทำให้เต็มที่ ไม่ใช่ปรารถนาแค่อยากให้คนอื่นดีเลยเห็นค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆฝึกสติค่อยๆระมัดระวังโอ้ใหม่ๆเนี่ยคุมยากนะ ยังติดดีดียังไงถึงทุกข์อ่ะ เพราะคนอื่นไม่ทำตามที่ตัวเองบอกเริ่มทุกข์นะทีเนี้ย เริ่มดีไม่จริงเห็นไหมถ้าดีจริงๆเนี่ยไม่ทุกข์นะ เพราะแค่ทำเหตุแค่ทำหน้าที่ของตัวเองแต่เมื่อใดที่ปรารถนาอยากให้คนอื่นดีปุ๊บถ้าเขาไม่เห็นด้วย เขานะเป็นคนไม่ดีจากที่ตอนแรกเขาก็อยู่ปกติของเขา <laughs> ไปเสนอให้เขาเขาไม่ทำตามผิดนะเป็นคนไม่ดีนะ สิ่งหนึ่งที่ หลวงตา สอนซึ่งดีมากเลยนะแพนใครออกความเห็นคนนั้นออกตังค์ <laughs> หลายๆคนเลยไม่ค่อยกล้าออกความเห็น
ทุกคนละแม่
โอ้โห หลายๆคนแต่ก่อนเนี่ยเชื่อไหมสมมติแค่วางโต๊ะตัวเนี้ยความคิดจะหลากหลายมากโอ้โห
ระวังความคิด
เอาตรงนี้ดีไหมจัดอย่างนี้ดีไหมเอาตัวนี้ออกได้ความเห็นออกตังค์ด้วย <laughs> ซื้อโต๊ะดีไหมซื้อมาเลย เป็นสิ่งที่ ลดปัญหาได้การกระทบได้เยอะมาก ความรู้รอบของครูบาอาจารย์ รู้รอบรอบรู้เราจะเห็น เราจะได้เรียนรู้อ่ะเหมือนหนังสือที่ไม่มีวันอ่านจบเป็นความรู้ที่แต่ก่อนเนี่ยเราจะเอาความเห็นเราไปตัดสิน เราจะความเห็นเราผิดถูกดีไม่ดี เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้มันมีตัววิจารณ์อยู่ในข้างในตลอดเวลา คนนั้นเป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้แค่มันไม่ออกเสียง <laughs> โอ้โหเคยเห็นมันไหม อ๋อมันมีเสียงสองเสียงสามด้วยนะ
มันต้องอย่างนี้สิอะไรเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ใช่อย่างนั้นนะแต่กับคนอื่นนะ <laughs> โอ้โห ถ้าเราเห็นอาการของมันเห็นเงื่อนตรงเนี้ยถ้าเรามีสติทีเนี้ยโอ้ มึงหลอกลวงกูมึงสร้าง มาอย่างยาวนานมากเลยนะ แล้วที่น่ากลัวกว่านั้นคือ เราเชื่อมันมาโดยตลอดเราไม่เคยระแคะระคายเลย ว่าศัตรูที่แท้จริงของเรามึงนี่เอง โอ้ กูเป็นระมัดระวังทั้งนอกข้างใน อะไรที่ไม่ควรสู้เชียร์กูสู้ชะมัดเลย <laughs> เอาเลยเอาเลยมันบอกตบมันเลย <laughs> เคยเป็นไหมเราเนี่ยมันเคยบอกให้เราความคิดเนี่ยมันบอกเราเหยียบเลยเหยียบแค่ได้ยินเสียงเขาคนที่มันไม่ชอบมันจะไปเหยียบเขาจริงๆเหยียบคอเลยนะ กระทืบกระทืบแล้วมันไปแล้วความคิด จนได้จับขาตัวเองไว้กลัวมันไปจริงๆมันต่างกันมากเวลากำลังสมาธิกำลังสติมันเริ่มมีกำลังมันจะสั่น สั่นไปทั้งตัวเลยหัวใจเนี่ยเหมือนตีกลองอยู่ข้างในเหมือนจะเป็นบ้าเลยนะเวลามันสู้กันเราเลยเห็นเลยว่าโอ๊ยอนุสัยพวกเนี้ยเราเลี้ยงมันมาไว้อย่างยาวนานแต่ก่อนมันก็ไม่ขนาดนี้เวลาไม่พอใจคนมันก็ไม่ขนาดนี้ มันจะตุ๊บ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 เหมือนจะเอาไม่ฟังต้องหนีเข้าใจเลยทำไมครูบาอาจารย์ถึงต้องไปอยู่ในป่าอะไรเข้ามากระทบนิดหน่อยเนี่ยมันรุนแรง รุนแรงมากเหมือนจะควบคุมตัวเองไม่ได้ไปนั่งอยู่หน้าผาเวลามันทุกข์มันเศร้ามากๆมันก็ชวนโดดโอ้โหกลัวตัวเองเลยนะจนได้ถอย ถอยเลยแหละ เราเนี่ยขับรถเนี่ย เคยจะขับรถชนท้ายรถน้ำมันมาแล้วความคิดบอกชนเลยโอ้โหวิบากแต่ละคน เราไม่เคยสังเกตหรอกว่าทำไมเราเคยสังเกตไหมเวลาไป กับสถานที่ต่างๆหรืออยู่กับอาการต่างๆบางทีมันมีความกลัวแบบไม่รู้สาเหตุขึ้นมาสัญญามันกำลังแสดงผลแต่เราไม่เคยสังเกตคือกรรมตัวเนี้ยมันเหมือนมันฝังอยู่ในจิตเรา ความโหดร้ายความรุนแรงแต่ก่อนเนี่ยที่ยังไม่ได้ฝึกเราจะชอบนั่งดูวิดีโอเขาผ่าศพมีเคยเป็นไหม นั่งดูได้แบบไม่มีความรู้สึกกระเทือนไม่มีความรู้สึกสยดสยองอะไรเลยนะดูได้แบบปกติมากแต่รอบข้างนี่จะยี่จะแบบแต่เรานี่ดูคลิปเขายิงหัวกันปึ่งปึ่งนี่แบบใช่ ในหัวใจนี่มีแค่ความไหวนิดๆแค่นั้นเราก็ ทั้งที่ชีวิตความเป็นจริงเนี่ยมดตัวหนึ่งก็ไม่ฆ่าแต่ทำไมมันนิสัยลึกๆกับชอบอะไรอย่างเงี้ยไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจหรอกชอบดูอะไรที่มันเป็นความโหดร้าย จนเห็นเลยว่าอ๋อ อนุสัยพวกเนี้ยมันฝังอยู่ในจิตพอเรามาภาวนาเราใจเราเริ่มสงบจิตเราเริ่มสงบลงมันขึ้นมาหมดเลย ไม่มีดีเลยเชื่อไหมเรามาอยู่วัดปีแรก น้ำร้อนลาดทั้งตัว ผื่นขึ้นเนี่ยไม่ใช่ขึ้นธรรมดานะเองหน้านี่เละเลยนะ เป็นหนองเนี่ยแบบเยิ้มเลยนะโอ้
ครับแม่
กรรม <laughs> เวลามันส่งผลเนี่ยถึงบอกว่า นิดเล็กน้อยก็อย่าไปทำนะอะไรที่มันเป็นความไม่ดีอย่าเสี่ยง อย่าแลกมันนอกเหตุเหนือผลมากแต่คนที่เป็น จะรู้ดีว่าไม่มีอะไรบังเอิญ ไม่มีเลยพอเห็นในสิ่งที่ตัวเองเห็นมันน้อยไปด้วยซ้ำสิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เราทำสัญญาตัวเนี้ยโอ้โหมันหนาแน่น แล้วมันไม่ใช่ทำแค่ครั้งเดียวเพราะฉะนั้นเราก็เลยเห็นว่าความรู้แต่ละอย่างนิสัยแต่ละอย่างของคนแต่ละคนสังเกตตัวเองนะ ไม่ใช่ของใหม่มันมีตัวเนี้ยฝังมาอย่างยาวนานเมื่อใดที่เรามาเจริญศีลสมาธิปัญญาทำตัวนี้แหละเอาตัวนี้แหละเอาคำสอนของพระเจ้าเอาครูบาอาจารย์ นี่แหละเป็นกำลังใจเพราะมันจะไปคุยอนุสัยเดิมขึ้นมามันจะต่อต้านกัน สิ่งที่เราเป็นต่อให้มันทุกข์แสนสาหัสแค่ไหนมันเป็นสิ่งที่เราทำไว้เอง วิธีเดียวที่เราจะก้าวข้ามยอมรับ แก้ไขไปตามเหตุปัจจัย